วันนี้วัน วันนี้เป็นวันใหม่ เป็นเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่ง มาพบกันเหมือนเดิม มาพบกันเหมือนเดิม ธรรมะ สวัสดีนะคุณโยม แล้วก็ท่านนักบวช ทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพาน เป็นบรมสุข อย่างยิ่ง นิพพาน เป็นความว่างอย่างยิ่ง พุทธานี่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานในธรรมแล้ว เห็นแล้วนะว่าธรรมะ ที่จะนำพาจิตวิญญาณไปสู่ ความเป็นมนุษย์ ผู้ที่ประเสริฐ เป็นมนุษย์ ผู้ประเสริฐที่สุด ในโลกนี้ ก็ด้วยการ ประพฤติ ปฏิบัติอยู่ในธรรม ของเหล่าพุทธะ อย่างนี้ วันนี้มาให้ธรรมะ แล้วก็ นำภาพมาลงไว้ เพื่อให้ทุกท่านได้ รู้และก็เข้าถึง พระศรีอริยเมตไตรย ในปัจจุบันนี้ พระศรีอริยเมตไตรย ได้อุบัติแล้วณปัจจุบันนี้ กำลังให้ธรรมะอยู่ณปัจจุบันนี้ แล้วก็มีญาติโยม เข้าถึงธรรมะของพระศรีอริยเมตไตรยแล้ว นับวันก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ นับวันก็จะมีผู้เข้าถึงธรรมะของพระศรีอริยเมตไตรยพระองค์จริงๆนี้ เพิ่มมากขึ้น เรื่อยๆ เหล่าสาวกที่มักอ้างพระพุทธเจ้า ก็จะ ไม่สามารถอ้าง พระพุทธเจ้า เพื่อความชอบธรรม ที่ตน จะแสดงธรรม แล้วบิดเบือนธรรมะของเหล่าพุทธะ โดยเฉพาะลัทธิที่อ้างตนว่าใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้า แล้วเอาไปบิดเบือน บอกว่าพระพุทธเจ้ามีเพียงพระองค์เดียว แท้ที่จริงพระพุทธเจ้ามีหลายพระองค์ เหล่าสาวก อ้างตน ว่าใช้ธรรมะของพระพุทธเจ้า แต่แฝง ไปด้วยทิฏฐิมานะ แฝงด้วยความคิด กิเลสตัณหาของตนเข้าไปในธรรมะของพระพุทธเจ้า พวกนี้ ถูก พระศรีอานเปิดเผย หมดแล้ว เปิดเผยจนหมดเปลือก ว่าบุคคลเหล่านี้อ้างพระพุทธเจ้า เพราะว่าหวังศรัทธาในธรรม ที่ตนได้แอบแฝงธรรมะ ซึ่งเป็นธรรมะที่เป็นโลกียะ ไม่ใช่โลกุตตระที่แท้จริง บาง กลุ่ม อ้างพระพุทธเจ้า แล้วก็จะนำ ธรรมะของพระพุทธเจ้า ไปจดลิขสิทธิ์ เป็นของกลุ่ม ตนเอง นี่ก็ได้มีให้เห็นแล้ว นี่ก็เป็น เรื่องของกิเลสในใจของเขานั่นแหละ พระศรีอานต้องอุบัติขึ้นมาชี้ให้เห็นว่ามีบุคคลเหล่านี้อยู่มากมาย ในศาสนาของเราพุทธะ พระศรีอานต้องมาชี้เพื่อให้ท่านที่ศรัทธาในพุทธะได้กลับเข้ามาสู่ธรรมของเหล่าพุทธะ สู่เจตนารมณ์ของพุทธะที่แท้จริง ดังนั้น ธรรมะที่พระศรีอานให้ไปนั้น จึงเป็นธรรมะตามเจตนารมณ์ของเหล่าพุทธะอย่างแท้จริง เหตุนี้พระศรีอานจึงต้องอุบัติขึ้นมา นั่นแหละ สาวกทั้งหลายที่อ้างตนว่าเป็นสาวกของพุทธะบ้าง อ้างตนว่าเป็นสาวกของเหล่าพุทธะบ้าง เมื่อได้ฟังพระศรีอานแล้ว กิเลสของตนจะกำเริบ เพราะว่าเป็นผู้อ้างเอาก็เท่านั้น เมื่อกิเลสกำเริบ ฟังธรรมะของพระศรีอาน ย่อมมีทิฏฐิมานะเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นมานะในตน ไม่รับฟัง อีกทั้งยังเกิดกิเลส อันสร้างความน่ารังเกียจในจิตในใจ จิตไม่บริสุทธิ์ ไม่เข้ามาสดับรับฟังด้วยความนอบน้อม ด้วยความเคารพ อย่างแท้จริง แต่ก็ได้แต่อ้างว่า ฉันเป็นสาวกของพุทธะ ฉันเป็นสาวกของพุทธะ นี่อ้างอย่างนี้ แต่แท้ที่จริง เขากำลังใช้ทิฏฐิมานะตน อันเป็นกิเลสในใจของตน ไม่ได้สนใจธรรมะที่แท้จริงของพุทธะแม้แต่เพียงนิด แม้แต่เพียงเสี้ยวนิดเดียวเลยอ้าวธรรมะสวัสดี ญาติโยมที่เข้ามานะ ท่านมาฟังพระศรีอริยเมตไตรยพระองค์จริงนี่แหละ แล้วก็ได้กดสาธุการเข้ามา ตอนนี้พุทธะได้ยืนยันแล้ว พิสูจน์แล้วว่ามีผู้เข้าถึงธรรมะของพระศรีอานจริงๆ ไม่ได้อุปทานเอา ผู้ที่เริ่มเห็นแล้วว่าธรรมะของพระศรีอานเป็นจริง เป็นธรรมะ เป็นทองเนื้อแท้ ที่จะปราบเหล่าสาวก ผู้ที่บิดเบือนธรรมะของพุทธะ เอาไปใช้เป็นกลุ่มของตนเอง เอาไปใช้เพื่อสร้างศรัทธาให้เกิดแก่กลุ่มของตนเอง ไม่ใช่เพื่อสร้างศรัทธาของความเป็นพุทธะ คือศรัทธาที่เกิดโดยบริสุทธิ์ นี่สาวกทั้งหลายที่นำธรรมของพุทธะมาใช้ มักใช้เล่ห์เหลี่ยมเพทุบายต่างๆนานา เอาธรรมะของพุทธะไปผสมกับศาสนาไปผสมกับลัทธิอื่น จนธรรมะของพุทธะไม่บริสุทธิ์ ตอนนี้ยังอ้างอีกว่าเขาใช้ธรรมะของพุทธะ บ้างก็อ้างว่าพุทธะใช้อานาปานสติเพียงอย่างเดียว นี่ก็อ้างไปด้วยทิฏฐิมานะของตนเอง เราพุทธะมีหลายพระองค์ แต่ละพระองค์ปฏิบัติสมาธิไม่เหมือนกัน พระศรีอริยเมตไตรย ท่านอุบัติมาในยุคนี้ ท่านได้ใช้สมาธิที่พิสูจน์ได้จริง ผู้ปฏิบัติสมาธิสามารถพิสูจน์ได้ว่าตนทำสมาธิได้จริง อย่างเป็นรูปธรรม ภาษาที่ใช้เป็นภาษาในยุคนี้สมัยนี้ ถ้าจะเรียกสมาธิในยุคนี้เรียกว่าควอนตัมสมาธิ เป็นสมาธิโดยใช้หลักเหตุและผล อย่างเป็นวิทยาการ อย่างเป็นวิชาการ อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ อย่างที่สามารถพิสูจน์ได้จริง แล้วการเข้าถึงยุคของพระศรีอานนี้ เครื่องเครื่องไม้เครื่องมือจะถูกนำมาใช้เพื่อพิสูจน์ถึงความเป็นจริง ถึงปรมัตถธรรม ให้ชาวโลกได้เข้าถึงธรรมที่แท้จริงของเหล่าพุทธะตามเจตนารมณ์ของพุทธะพระองค์จริง ว่าเราคือพระศรีอริยเมตไตรย เราคือพระพุทธเจ้าพระองค์จริง ถึงพร้อมแล้วด้วยวิชาและจรณะ ถึงพร้อมแล้วด้วยธรรมอันบริสุทธิ์ ผู้ใดเห็นเรา ผู้นั้นต้องพิจารณาใคร่ครวญจิตของตน พิจารณาให้จิตของตนนั้นบริสุทธิ์เสียก่อน แล้วเข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพระศรีอริยเมตไตรนี้ ถ้าหากว่าจิตของท่านนั้นสามารถเข้าถึงธรรมของพระศรีอริยเมตไตรได้ นั่นแหละความเจริญในธรรมของเราพุทธะจะกลับคืนมา ความเจริญในธรรมของเราพุทธะกำลังจะกลับคืนมาสู่โลกใบนี้ หลังจากที่สาวกทั้งหลายได้พยายามบิดเบือนธรรมของเราอยู่อย่างมากมาย จนมาถึงปัจจุบันนี้ ธรรมในจิตในใจของสาวกทั้งหลายเสื่อมไปมาก มีทิฏฐิ มีมานะ มีอัตตาสูง จนไม่สามารถเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้าพระองค์จริงๆได้อีกต่อไป นี่ผู้ที่บิดเบือนมักจะอ้างถึงธรรม ธรรมนั้นเป็นของพระพุทธเจ้า อ้างมาตั้งแต่สมัยที่พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนยังมีพระชนชีพอยู่ จนมาถึงยุคของพระศรีอานก็ยังอ้างอยู่ อ้างอย่างผู้มีไม่มีความละอายในจิตในใจ นี่ละคือผู้ที่กำลังทำลายธรรมะของเหล่าพุทธะ ผู้ที่กำลังทำลายธรรมของเหล่าพุทธะ ไม่ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์โดยธรรมที่แท้จริงที่พุทธะได้อุบัติขึ้นมาบนโลกใบนี้ เหตุที่ต้องมีพระพุทธเจ้าหลายพระองค์ ก็เพราะว่าเมื่อพระพุทธเจ้าเว้นห่างไป สาวกทั้งหลายจะมักอ้างความชอบธรรม แล้วก็นำความชอบธรรมนั้นมาหลอกลวง หมู่มวลมนุษย์ผู้ไม่รู้ธรรม จึงทำให้เกิดความเสื่อม เสื่อมไปจนถึงขนาดเมื่อมีพระพุทธเจ้าอุบัติมาแล้ว ก็ไม่สามารถเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้าได้ นี่จึงเป็นเหตุทำให้พระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่นี้ หรือพระศรีอริยเมตไตรนี้ต้องมาอุบัติ ท่านที่เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนา คุณโยม บุญชู ถ้าพุทธจำไม่ผิด ก็ได้เข้ามาให้ความคิดเห็น ว่าขอนมัสการให้พระศรีอริยเมตไตรนี้ได้ทรงแสดงธรรมต่อเนื่องต่อไป พระศรีอริยเมตไตรรับนิมนต์นั้น และก็จะแสดงธรรมต่อไปจนกว่าจะละสังขาร การที่พระศรีอริยเมตไตร ยัง ยึด อยู่กับสังขารนี้ยังครองยังครองธาตุขันธ์อยู่กับสังขารนี้ ก็เพราะว่ายังมีญาติโยมที่พอได้มีบุญวาสนาที่จะได้มารับรู้ธรรมะ ได้เข้าถึงธรรมะของพระศรีอริยเมตไตร ญาติโยมทั้งหลายนี้ก็จะได้นำธรรมของพุทธะ นำธรรมตามเจตนารมณ์ของเราพุทธะ ขึ้นมาใหม่ หยิบยกขึ้นมาใหม่ให้เห็นชัดว่านี่คือธรรมะตามเจตนารมณ์ของเราพุทธะอย่างแท้จริง ไม่บิดเบือนธรรมะของพุทธะอีกต่อไป ไม่อ้างธรรมะของพุทธะอีกต่อไป เพื่อที่จะสนองตัณหาของตน เมื่อเห็นพระศรีอาน ยังบอกว่าพระศรีอานไม่ใช่พระศรีอาน นี่คือผู้ที่จะทำลายล้างธรรมะของเราพุทธะ โดยที่มีเจตนาอันไม่บริสุทธิ์ เป็นผู้ที่อยู่นอกศาสนาแต่มาอยู่ในศาสนานั่นแหละ พุทธพระองค์ใหม่เห็นแล้วล่ะพวกนี้ ถ้าไปรบ ด้วยไปสู้ด้วยมีแต่จะสร้างแต่ความวุ่นวายให้กับโลกใบนี้ พระศรีอริยเมตไตรเป็นผู้ที่มีเมตตาแม้แต่ผู้อยู่นอกศาสนาที่เข้ามาในศาสนาแล้วกำลังทำลายทำร้าย ธรรมะของเหล่าพุทธะ จึงยกศาสนาให้ไป แต่ก็ต้องมาเตือนเตือนอยู่อย่างต่อเนื่อง แล้วพระศรีอริยเมตไตร ก็จะ ตั้งเป็นศาสนาใหม่ ชื่อว่าศาสนาพุทธภูมิ เพื่อให้ธรรมะของเราพุทธะดำรงอยู่ตามเจตนารมณ์ของเราพุทธะ ก็เท่านั้น ท่านทั้งหลาย จงพิจารณาดูให้ดีเถิด การที่ศรัทธาในศาสนาพุทธภูมินี้ไม่ได้ทำให้ธรรมะของท่านเสื่อมไปเลยไม่ได้ทำให้จิตใจของท่าน สกปรกไปเลย แต่ในทางตรงกันข้าม กลับทำให้จิตของท่านสะอาดและบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น บริบูรณ์ในธรรมที่แท้จริงยิ่งขึ้น ท่านทั้งหลายที่ฟังธรรมะจากพระศรีอริยเมตไตรอยู่นี้ ขอท่านทั้งหลายจงเข้ามาสดับรับฟัง พระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้เถิด แล้วช่วยกันส่งเสริมเผยแผ่ธรรมของพระพุทธเจ้า พระองค์นี้ให้เจริญงอกงาม ให้กลับคืนมาสู่ธรรมที่แท้จริง ตามเจตนารมณ์ของเราพุทธะที่แท้จริงเถิด ผลบุญทั้งหลายที่ท่านได้ช่วยกัน ประคับประคองธรรมะของเหล่าพุทธะอยู่อย่างต่อเนื่องนี้ จะทำให้จิตของท่านนั้นบริสุทธิ์ พบหนทางสู่พระนิพพานที่แท้จริง ใช้ชีวิตได้อย่างเป็นสุข ทั้งมีความสุขในโลก และมีความสุขในธรรม เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบจนปฐมวิญญาณ เข้าสู่พระนิพพานนี้เลย เอาละ พุทธะมาให้ธรรมะ ธรรมะสำหรับวันนี้ เป็นธรรมะที่จะนำพาให้ดวงจิตดวงวิญญาณของท่านทั้งหลาย กลับคืนสู่ธรรม ตามเจตนารมณ์ของพุทธะที่แท้จริง ทุกวันนี้พุทธะมาขยายอรรถขยายธรรม ขยายอรรถขยายธรรม ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการต่อสู้ ไม่ใช่เป็นการต่อสู้กับใครทั้งนั้น แต่เป็นการเมตตาให้กับสรรพสัตว์ ให้สรรพสัตว์ได้เข้าถึงธรรมะที่แท้จริง ให้เข้าถึงปรมัตถธรรม เป็นธรรมที่บริสุทธิ์ หมู่มวลมนุษย์ทั้งหลายกำลังหลงกันไปอยู่ แล้วก็อ้างว่านั่นคือธรรมของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ เขาแค่อ้างว่านั่นคือธรรมของพระพุทธเจ้า แต่เมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติ เขากลับมองไม่เห็นพระพุทธเจ้า นั่นแหละ เขาเหล่านั้นบิดเบือนธรรมะของพระพุทธเจ้าก็เท่านั้น ที่ต้องบิดเบือน ก็เพราะว่ามีกิเลสมีตัณหา ต้องการตอบสนองกิเลสของตนก็เท่านั้น ผู้ที่ไม่มีกิเลสแล้ว กิเลสเบาบางแล้ว เมื่อพระศรีอานประกาศตนอย่างนี้ เขาทั้งหลายต้องเข้ามาสดับรับฟังธรรมของเรา แล้วก็จะได้เห็นพระพุทธเจ้าเข้าถึงพระพุทธเจ้าที่แท้จริง เอาละ เราให้ธรรมะไว้เพื่อเตือนจิตเตือนใจ เพื่อให้กลับมาสู่ธรรมของพุทธะที่แท้จริง อย่าได้มีทิฏฐิมานะในตนเลย จงมองลึกลงไปในจิตวิญญาณของตน ว่าจิตวิญญาณของตนนั้นมีทิฏฐิมานะมากเท่าไหร่ ทำไมพระศรีอาน ได้ทรงเทศนามาเป็นเวลา อย่างน้อยสามปี ยังไม่มีผู้ที่จะมาเป็นโสดาบันพุทธะ นี่ก็เพราะว่าธรรมะนั้นมันเสื่อมไปจากใจของท่านทั้งหลายแล้วจริงๆ ถ้าหากว่าธรรมะไม่เสื่อมไปจากใจของท่านทั้งหลายแล้ว ป่านนี้ก็จะมีโสดาบันพุทธะปรากฏให้เห็นแล้ว อืม แต่ถึงอย่างไร เมื่อผู้ที่เข้ามาฟังธรรมะของ พระศรีอริยเมตไตร เริ่มเข้าถึงธรรมมากขึ้นมากขึ้น อย่างที่พระศรีอริยเมตไตร ได้พิสูจน์แล้ว มีญาติโยม หลายท่านเข้ามาฟังธรรม แล้วก็ช่วยกันพิจารณาธรรมของพระศรีอาน เห็นแล้วเราว่าธรรมนี้ประเสริฐ ก็ได้กล่าวสาธุการกันเข้ามา นี่เป็นเครื่องยืนยันว่าธรรมะของพระศรีอาน กำลังจะเจริญขึ้น และจะเข้าถึงยุคของพระศรีอานโดยบริบูรณ์ นั่นแหละ พุทธะ เหล่าพุทธะจะพบความสิวิไลในธรรม เป็นผู้ประเสริฐ เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่อ้างพระพุทธเจ้า แล้วบอกว่าจิตของตนนั้นประเสริฐ นั่นจึงเป็นที่มาของการอุบัติ ของพระศรีอริยเมตไตร เอาละคุณโยมที่เข้ามาก็ขออนุโมทนานะ ท่านเข้ามาฟังธรรม ของพุทธะอยู่เนืองๆ ก็ขออนุโมทนา ณ ปัจจุบันนี้ก็มีคุณโยมตั้งจิตตั้งใจฟังธรรมของพุทธะอยู่ พุทธะก็จะให้พรนะ กับท่านทั้งหลายที่ได้เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนาของพุทธะ ด้วยจิตที่มุ่งมั่น ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ของท่านทั้งหลายนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีความสุข มีความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะ พละ มีทรัพย์สมบัติทั้งทางโลกและทางธรรม ดังที่ท่านได้ปรารถนาไว้โดยชอบด้วยธรรมทุกประการเทอญ อาเจริญพรนะคุณโยม เอาละวันนี้มาให้ธรรมะนี่เป็นธรรมะของพระศรีอานล้วนๆนะ คุณโยมฟังแล้วก็พิจารณา ตามนะจ๊ะ ธรรมะสวัสดีจ้า ธรรมะสวัสดีจ้า